สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวขายของหน่อยนะครับ เป็นชุด test ระบบ smart key แล้วก็ ECM Honda และ Yamaha นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดเต็มระบบนะครับของ Honda และ Yamaha นะครับ ก็มีตัวนี้ครับ SCU Yamaha ก็มีปลั๊ก DLC Yamaha แล้วก็ปลั๊กจิ้มหน้ากล่อง ECM Yamaha นะครับ กรณี remap กล่องนะครับ สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้ากล่องครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆวิธี จูนรีโมทนะครับด้วยชุด test ระบบนี้เลยนะครับ ทั้ง Honda และ Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็น PCX 160 นะครับ ตอนแรกนะครับเอาต่อ กล่อง SCU ของ Honda PCX 160 ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็นปลั๊ก จูนรีโมทนะครับ จะเหมือนที่รถเลยนะครับ ต่อเข้าไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปลั๊กพ่วงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟ power นะครับ เสียบเข้าข้างชุด test นะครับ จะมีปลั๊ก power ไฟ 12 โวลต์นะครับ DC 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจูนของ Honda ก่อนนะครับ รหัสจะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนแรกเราก็เปิดไฟรีโมท สัญญาณเป็นสีเขียวไว้นะครับ แล้วก็ ต่อปลั๊กจูนรีโมทนะครับ ปลั๊กช็อตขั้วรีโมทนะครับ นี้นะครับผมจะทำสวิตช์ไว้เพื่อจูนรีโมทไว้ให้ด้วยนะครับ จะจูนได้ทั้ง Honda และ Yamaha นะครับ โอเคครับ เราจะวางรีโมทไปอย่างนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ กดสวิตช์ค้างหนึ่งครั้งนะครับ ไฟ smart key จะค้างนะครับ ให้เราใส่รหัสแรกเลยนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ1นะครับ รหัสแรกเลข1ครับ2เลข1ก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ 3เลข2ครับ1 2ที่4เลข6ครับ1 2 3 4 5 6ที่5 4นะครับ1 2 3 4ต่อไปเลข1นะครับ1ไป5นะครับ1 2 3 4 5 ไป3นะครับ 1 2 3ไปเลข0ปล่อยผ่านนะครับ สังเกตไฟรีโมทนะครับ เปิดนะครับ ไฟรีโมทกระพริบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลอง test รีโมทนะครับ ถอดปลั๊กช็อตขั้วออกก่อนนะครับ ปิด ถอดเสียงไว้ ถอดปิดปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กช็อตขั้วครับ โอเค มาแล้วครับ นี้ปิดเสียงไว้นะครับ เปิดเป็นสีเขียวนะครับ โอเค เปิดสวิตช์ครับ ก็สวิตช์ on นี่เลยครับ มันอยู่ที่รถเลยนะครับ ชุด test ตัวนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย